สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อีกไม่ เอ่อ ไม่กี่วันนะครับ ก็จะเข้าสู่เทศกาลนะครับ ปีใหม่แล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นวันเทศกาลเหมือนกัน ก็คือเป็นวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับ ก็เป็นทางของ อ่า เขาเรียกว่าเป็นทางของฝรั่งเขาอะนะครับ แต่ก็ ถ้าเป็นเรื่องดีๆเราก็เขาเรียกว่าอะไรก็ มีความสุขไปด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีหนึ่งวันเป็นเขาเรียกว่า หลายคนก็ อาจจะมีงานเลี้ยงสังสรรค์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นวันที่ดีเป็นเทศกาลที่ดี เราก็จะ น้อมรับเช่นกันนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แต่ว่า วันนี้จะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ก็ต้องระวังเรื่องของโรคระบาดด้วยนะครับไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังมีแมสปิดปากสักสองชั้นพยายามล้างมือบ่อยๆและทิ้งช่วงระยะห่างสักเมตรเมตรครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วหาสถานที่ที่คนไม่เยอะมากจะเป็นการดีสำหรับเรานะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวกำลังจะเข้าสู่เนื้อหานะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของวันนี้ผู้ที่เกิดประจำวันนะครับจะหนักไปเกี่ยวกับเรื่องของ ปลายเดือนนี้ว่า ผู้เกิดประจำวันใดเนี่ยจะมีเกณฑ์ ถูกหวยรวยเบอร์หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลมากที่สุดนะครับจะหนักไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ เกี่ยวกับเรื่องของการมีโชคลาภนั่นเองนะครับ แต่ ถ้าคนไหน อยากจะรับรู้เกี่ยวกับเรื่องของประจำปี หน้านะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ต้องไปฟังย้อนหลังเพราะผมมีการพยากรณ์เกี่ยวกับผู้ที่เกิดชาวราศีต่างๆทั้งสิบสองราศีรวมไปถึงผู้ที่เกิดปีนักกษัตริย์ทั้งสิบสองนักกษัตริย์เอาไว้แล้วก็คือ อ่าเขาเรียกว่าไลฟ์เก่าๆลองกลับไป อ่าหาดูนะครับแล้วถ้าเกิดคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นใน งวดที่จะถึงนี้ในช่วงของปลายเดือนนี้นะครับก็ ช่วยแชร์ ไลฟ์สดนี้หรือ บทความในดูดวงที่ผมโพสต์เอาไว้ช่วยแชร์หน่อยนะครับในเพจของผมนะครับ ก็ช่วยแชร์นิดนึงนะครับแต่ขอให้แชร์ไปยังกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับดูดวงนะครับแล้วจะเป็นการดีสำหรับ ตัวคุณเองนะครับผมสักสองบทความนะครับแล้วคุณก็แคปมาให้ผมดูใน inbox นะครับในเพจ inbox ในเพจนะครับแล้วก็ทักมาหาผมว่าได้แชร์บทความเกี่ยวกับดูดวงแล้วเดี๋ยวผมจะส่งเลขเด็ดไปให้คุณในช่วงของ ปลายเดือนนี้นะครับก็คือ ช่วงของปลายสัปปลายเดือนนี้ที่กำลังจะออกงวดที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยว ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณนะครับขอ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามในไลฟ์สดในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของปลาย พูดง่ายว่าเข้าสู่ ช่วงปลายปีแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าแล้วก็ไม่กี่วันก็จะสิ้นปีและก็จะเข้าสู่ปีใหม่นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคนไหนเห็นผมแล้วก็ช่วยพิมพ์สักนิดหนึ่งว่าคุณเกิดวันอะไรเช่นคุณเกิดวันเสาร์คุณก็พิมพ์วันเสาร์มาคุณเกิดวันอาทิตย์คุณก็พิมพ์วันอาทิตย์เข้ามานะครับว่าคุณเกิดวันอะไรนะครับแต่ถ้าคนคนไหนเกิดวันพุธแล้วก็พุธกลางคืนนี่รวมกันมาได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะเป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะครับแล้ววันนี้เราจะหนักไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเป็นหลักแต่อาจจะ มีพยากรณ์เกี่ยวกับดวงเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับผมแต่คนไหน อยากจะดูดวงผมเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับหรือไม่ก็ติดตามช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับช่วยไปติดตามที่ อ่าไลน์ส่วนตัวก็ได้ไปกดติดตามนะครับหรือไม่ก็ไปใน YouTube ก็ได้นะครับว่าพิมพ์คำว่าซินแสหลี่หมงก็เดี๋ยวจะเจอนะครับก็ติดตามได้หลายช่องทางนะครับหรือไม่ก็ใน เว็บไซต์ก็ได้นะครับก็เข้ามาติดตามกันก็ขอขอบคุณณตรงนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความรุ่งเรืองในชีวิตขอให้คุณคิดดีทำดีต้องย่อมได้ดีเสมอนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่ม จากผู้ที่เกิดประจำวัน แรกก่อนเลยก็คือวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ว่า ในช่วงของ ปลาย ปีนี้นะครับก็คืออีกไม่กี่วันเนี้ยนะครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่จะต้องไอ้นี่บ้างนะครับระมัดระวังบ้างหรือจะมีเหตุการณ์อะไรที่ดีบ้าง แต่จะเน้นหนักไปเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะฮะ สิ่งที่ควร จะจะเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับแต่เราจะพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องดวงเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ คุณกำลังจะได้โบนัส นะครับกำลังจะได้โบนัส สิ่งที่คุณ เคยสูญเสียจะได้รับกลับคืนนี่คือข้อดีนะครับแต่สิ่งที่ควรระวังก็คือ ต้องเป็นลักษณะทุกขลาภต้องระมัดระวังหน่อยก็คือคุณได้มาแล้วต้องจ่ายไปต้องระมัดระวังหน่อยกับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับแล้ว ดวงคุณจะมีเกณฑ์มีโชคอยู่ราวๆอยู่ราวๆนะครับหกถึงเจ็ดสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแล้วกันนะครับคุณจะได้โชคลาภกับบริวารกับเด็กเล็กกับคุณชอบไหว้เกี่ยวกับเทพกุมารต่างๆหรือชอบให้กับทานกับเด็กหรือผู้ยากไร้นะครับคุณจะมีดวงตรงนี้นะครับคุณจะได้โชคลาภกับบริวารนะครับแต่จะเป็นลักษณะทุกขลาภก่อนที่คุณอยากจะได้โชคลาภคุณต้องรีบทำบุญก่อนนะครับถึงจะออกมาดีช่วยเหลือเด็กกำพร้าก็ดี นะครับผมหรือไม่ก็ไปขอ เกี่ยวกับเทพ ไอ้ไข่ก็ได้เทพไอ้ไข่นะครับแล้วก็ เทพกุมารทองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองดูนะครับ ก็ แล้วก็ไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือเด็กที่เพิ่งออกมา ไม่นานไม่เกินสองขวบหรือละแวกแถวบ้านคุณ เขาอาจจะให้โชคลาภกับคุณก็ได้นะครับตรงนี้ผู้ที่เกิดประจำวันอาทิตย์นั่นเองนะครับในช่วงของปลายปีนี้นะครับแต่คุณจะมีข่าวดีเข้ามาด้วยอาจจะมีเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งหรือจะได้โบนัสแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการเป็นทุกขลาภนะครับได้มาจ่ายไปนั่นเองนะครับตรงนี้ผมขอผ่านผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ไปนะครับคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังนะครับผมคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นนะครับช่วยแชร์บทความนี้ไลค์นี้นะครับหรือในบทความเก่าๆในเพจของผมก็ได้นะครับสักสองบทความคุณก็มารับเลขเด็ดจากผมได้นะครับผมเอาละเข้าสู่ ผู้ที่เกิดวันจันทร์แล้วนะครับเมื่อกี้ผ่านคนที่เกิดวันอาทิตย์ไปนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์สิ่งที่ควรระมัดระวังเลยนะครับก็คือการเดินทางไกล ถ้าเป็นไปได้ช่วงเวลานี้อย่าเดินทางไกลนะครับหรือการกระทบกระทั่งเรื่องของอารมณ์ความหงุดหงิดฉุนเฉียวต้องควบคุมต้องฝึกนั่งสมาธิและจะเป็นเรื่องที่ดีรวมไปถึงสิ่งที่คุณประมาทนะครับตอนนี้คุณไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิตคุณอย่า เอ่อไป หูเบา บางทีคุณอาจจะไปหูเบาฟังอีกคนนึงแล้วก็ไปทะเลาะอีกคนนึงต้องระมัดระวังหน่อยกับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับสิ่งที่คุณถามว่า มันจะเป็นเรื่องไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับก็พยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้และต้องระวังเรื่องการ ของชำรุดได้ของที่เรารักอาจจะชำรุดได้ต้องระมัดระวังหน่อย รวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภแหละโชคลาภ คุณ จะมีเกณฑ์ ได้น้อยอ่ะต้องบอกไว้ก่อนว่าแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะได้โชคลาภนะครับคุณต้อง รีบไป ช่วยเหลือ ผู้ที่เขาต้องการ อวัยวะหรือบริจาคนะครับรับบริจาคเรื่องเงินเรื่องทองที่เขาขาดแคลนเช่นโลหิตแต่ว่าเขาต้องการปัจจัยเรื่องเงินน่ะเราก็ช่วยเขาหรือพวกอวัยวะเทียมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องช่วยเขานะครับก็คือเรื่องของ คนที่เขาต้องการความเร่งด่วนนะครับแล้วเราก็ช่วยเขาหรือไม่ก็ไปตามโรงพยาบาลที่เขาขาดแคลนบางอย่างเราก็ช่วยเหลือเขานะครับนี่เป็นการเสริมดวงคุณอาจจะได้ เปิดดวงตรงนี้เกิดขึ้นนะครับเปิดดวงแล้วคุณอาจจะมีโชคเข้ามานะครับรวมไปถึงความฝันของคุณด้วยนะครับความฝันของคุณด้วยและไปถวายโลงศพก็จะเป็นเรื่องดีของคุณด้วยของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของการดูการพยากรณ์ภาพรวมนะครับ กับผู้ที่เกิดวันจันทร์แต่ว่าจะมีเกณฑ์น้อยต้องบอกไว้ก่อนมีเกณฑ์น้อยนะครับไม่ควรลงทุนหนักไม่ควรท้าทายอ่ะนะครับไม่ควรเสี่ยงจนไม่ควร เล่นเอาสนุกพอนะครับกับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับแต่เรื่องของอารมณ์ทิฐิความรุนแรงต้องลดลงมาด้วยนะครับเพราะมันจะมีทำจะมีบางคนทำให้คุณหงุดหงิดใจเกิดขึ้นได้นะครับ เอาละ นะครับ วันต่อมานะครับก็คือวันอังคารนั่นเองนะครับวันอังคารเนี่ยมีรู้สึกความชอบช้ำเกี่ยวกับเรื่องของงานการเรื่องของอุปสรรคเรื่องของปัญหาการดีลงานการเคลียร์งานไม่ค่อยลงตัวมีเกณฑ์ในช่วงของปลาย ปลายเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยได้พักผ่อนรวมไปถึงอาจจะต้องเอางานมาแก้ที่บ้านด้วยทั้งๆที่เป็นเทศกาล ปีใหม่แต่ก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนนั่นเองแต่คุณจะมีโชค นะครับจะมีโชคอยู่ราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ที่ทำงานคุณหรือบัตร บัตรทำงานของคุณน่ะนะครับอาจจะให้โชคลาภกับคุณได้นะครับหรือรวมไปถึง เพื่อนร่วมงานคุณอาจจะให้โชคลาภกับคุณได้นะครับต้องลองดูและไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานของคุณนะครับต้องพยายามถวายผลไม้และจะเป็นการดีนะครับผลไม้สักหน่อยนึงนะครับก็คือก่อนช่วงปีใหม่เนี้ยนะครับพยายามไหว้ผลไม้แต่ถ้าไม่มีจริงๆให้พยายาม จุดธูปไหว้อยู่สม่ำเสมอแล้วก็มีน้ำถวายหน่อยก็ยังดีนะครับกับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับผมตรงนี้จะมีโชคเล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะนะครับแต่จะเป็นหนักเรื่องของหน้าที่การงานซะมากกว่านะครับก็อยู่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอเล่นได้นะครับก็ และอย่างหนึ่งอย่าไปเชื่อคนอื่นในเรื่องของตัวเลขครับคุณต้องเอาเลขที่คุณชอบมาก่อนและจะเป็นการดีนะครับเชื่อมั่นในตัวเองและคุณจะดีนะครับผมกับผู้ที่เกิดวันอังคาร เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนว่าโอ้โหไม่น่าเปลี่ยนเลขเลยเราคิดอยู่ในใจแล้ว ปรากฏว่าไอ้เลขที่เราคิดเนี่ยแหละดันออกนั่นเองนะครับกับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับผม ผมขอผ่านคนเกิดวันอังคารไปนะครับคนไหนเกิดวันอะไรพิมพ์เข้ามาได้นะครับว่าคุณเกิดวันศุกร์คุณก็พิมพ์วันศุกร์เข้ามานะครับ คนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นนะครับช่วยแชร์บทความนี้หรือไลค์นี้ครับนะครับสักสอง สองแชร์นะครับคุณก็มารับเลขเด็ดจากผมได้ในช่วงของปลายเดือนนี้นะครับผม เอาล่ะเข้าสู่วันพุธและก็พุธกลางคืนนะครับ ตอนนี้สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณตั้งใจคุณจะประสบความสำเร็จอยู่นะครับแต่อาจจะต้องเลยปีนี้ไปก่อนนะครับความยุติธรรมความต้องการความเสมอภาคจะกลับคืนมาหลังปีใหม่นี้ไปนะครับแต่ตอนนี้คุณอาจจะต้องทนอดทนน่ะต้องใช้คำว่าอดทนรอคอยเป็นนะครับคุณจะสมหวังดังที่คุณตั้งใจเอาไว้แต่มันอาจจะไม่ได้ ปังมากแต่มันก็ยังดีกว่าที่เป็นอยู่ณเวลานี้นั่นเองกับผู้ที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนะครับ คนที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนโอกาสที่จะมีสิทธิ์มีโชคนะครับอยู่ราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณต้องเป็นคนที่ศรัทธา อะไรสักอย่างหนึ่งที่ตัวคุณต้องมีนะครับให้คุณรีบไปสักการะนะครับถ้าคุณศรัทธาสมมุตินะครับคุณศรัทธา ในวัดที่คุณศรัทธาอยู่นะครับเช่น เอ่อ พระพุทธชินราชสมมุตินะครับพระพุทธชินราชนะฮะคุณก็รีบไปสักการะซะและคุณจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะครับกับผู้ที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนะครับแต่ถ้าเอาประจำวันก็คือไปหาพระปางอุ้มบาตรนะครับของผู้ที่เกิดวันพุธนะครับหรือถ้าเป็นพุธกลางคืนให้ไปไหว้พระราหูนั่นเองนะครับแต่เมื่อกี้ผมเป็นการสมมุตินะครับพระพุทธชินราชก็ได้แต่ต้องเป็นพระที่คุณศรัทธามาก่อนต้องรีบไปสักการะไปไหว้ไปขอขมาไปขอ เหมือนเราเรามีจิตที่เรามีจิตกุศลบุญน่ะนะครับอย่างถ่องแท้คุณก็ไปรีบซะนะครับแล้วจะเป็นการดีคุณอาจจะมีโชคลาภเข้ามาให้ไปเซียมซีไปไปตั้งจิตอธิษฐานคุณจะมีโชคตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับผมกับผู้ที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนั่นเองนะครับให้ไปทำบุญในวัดที่ผมบอกให้ไปวัดที่คุณศรัทธานะฮะ เอาละแต่ถ้าคุณนึกไม่ออกก็ไปไหว้ พระประจำวันของคุณนะครับผม ต่อมาก็คือผู้ที่เกิดวันพฤหัสแล้วนะครับ พฤหัสแล้วนะฮะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับผม ตอนนี้ทำอะไรเนี่ยมันเหมือนว่ามันจะกลับมาจุดจุดเดิมพูดง่ายว่าที่เราลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนว่าเราต้องมานับหนึ่งในช่วงของ ปลายเดือนนี้นะครับก็คือลงทุนถามว่าเจ็บตัวไหมก็เสมอตัวนะครับอาจจะเสมอตัวสิ่งที่เราลงทุนไปสิ่งที่เราคิดไว้ มันอาจจะเป็นแค่เสมอตัวหรือเราต้องมาตั้งต้นใหม่นะครับก็คือคุณทำงานอะไรอยู่เนี่ยมันเหมือนว่า ตอนนี้เราต้องมาพิจารณาใหม่ในสิ่งที่เราคิดมันจะเริ่มดีก็ต่อเมื่อ อาจจะต้องรอจังหวะเพราะว่านี่เป็นช่วงปลายปีพอดีด้วยขอให้คุณพยายามไปแหล่งธรรมชาติให้คุณรีแลกซ์กับใจตัวเองก่อนคุณอาจจะตั้งเป้าสูงไปหรือคุณอาจจะ ไม่ค่อยมีความทะเยอทะยานมากไปเราต้องพยายามไปหาจุดรีแลกซ์ก่อนนะครับให้สบายๆให้จิตใจสงบเดี๋ยวทุกอย่างดวงคุณจะเปิดในทางที่ดีนะครับและรวมไปถึงโชคลาภด้วยนะครับพยายามไปปล่อย ปล่อยปลาหรือไม่ก็ให้อาหารปลาให้อาหารนกก็ได้นะครับแล้วทำทาน กับสัตว์ สัตว์ต่างๆนะครับเช่นหมาแมวจรจัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการให้ทานต่างๆแล้วจะเป็นการดีหรือไม่ก็ไปหาวัดที่ รับบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ ต่างๆนะครับที่เขาเลี้ยงสัตว์นะครับวัดที่มีการเลี้ยงสัตว์หรือ วัดที่เขาต้องการรับบริจาคเรื่องการช่วยเหลือสัตว์ต่างๆนั่นเองนะครับก็ลองดูนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับและคุณลองไปไหว้ดวงคุณจะเปิดมีโชคลาภเข้ามา รวมไปถึงบ้านไหน อยู่ใกล้คลองบ้านไหนที่มีอ่าง ใหญ่ๆบ้านนั้นจะมีเกณฑ์มีโชคนะครับหรือแถวบ้านคุณน่ะ ในละแวกแถวบ้านคุณบ้านไหนที่เขามีอ่าอ่างใหญ่ๆนะครับอ่างน้ำใหญ่ๆแปลว่าบ้านหลังนั้นน่ะ บ้านเล็กที่หลังนั้นน่ะจะให้โชคลาภกับคุณนะครับต้องลองไปสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เอาแค่ว่าสังเกตนะครับอย่าไปจับจ้องอะไรเขามากเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเหมือนเรา ไป ไปไป ไปดูบ้านเขามากไปนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าเราดูแบบผ่านๆนะฮะก็พอนะครับก็ยังไงคุณอาจจะมีโชคเข้ามาหรือบ้านหลังนั้นเนี่ย เขาอาจจะให้โชคลาภกับคุณก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นเพื่อนละแวกเพื่อนบ้านคุณนะฮะถึงจะเป็นการดีนะครับผม หรือเจ้านายคุณเนี่ย หรือถ้าคุณทำงานเนี่ยคุณมีเจ้านายคุณที่มีสระน้ำเนี่ยเจ้านายคุณจะให้โชคลาภกับคุณก็ได้หรือเจ้านายคนนั้น บ้านเขาอยู่ใกล้คลองหรือตัวคุณเองมีคลองใกล้คลองเนี่ยนั่นแหละเขาจะให้โชคลาภกับคุณรวมไปถึงลูกค้าของคุณด้วยถ้าบ้านไหนเขามีใกล้คลองหรือบ้านเขามีอ่างใหญ่ๆคือหน้าบ้านเขามีเหมือนมีอ่างน้ำใหญ่ๆนั่นแหละเขาจะให้โชคลาภกับคุณนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับจะอยู่ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับตรงนี้แต่วิธีการเสริมดวงที่ดีต้องไปแหล่ง ธรรมชาติ สวนสาธารณะทำให้คุณรีแลกซ์นะครับตรงนี้จะทำให้ดวงคุณเปิดในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องพยายามทำตัวให้รอบคอบพิจารณามีสติเอาไว้นะครับและทุกอย่างจะออกมาดีนะครับผมผมขอผ่านไปนะครับ กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับต่อมา คนเกิดวันศุกร์แล้วนะครับผม ผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยน่าจะมีเกณฑ์เยอะที่สุดนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับแล้วมีเกณฑ์จะได้ลาภใหญ่ด้วยนะครับได้โบนัสปลายปีอีกต่างหากได้ทั้งงานได้ทั้งโชคลาภด้วยตรงนี้นะครับคุณจะได้โชคลาภกับคนมีอายุนะครับต้องบอกไว้ก่อนหรือที่บ้านคุณเนี่ย มี เศียรพ่อแก่หรือมีเกี่ยวกับพ่อแก่หรือมีศาลตายายก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดที่บ้านคุณไม่มีศาลตายายหรือมีพ่อแก่ หรือมีฤาษีให้คุณไปสักการะซะคุณจะมีดวงเปิดในเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภตรงนี้เกิดขึ้นนี่เรื่องของเชื่อความเชื่อนะฮะแต่ดวงคุณจะมีโอกาสสูงอยู่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกไว้เลยว่าคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์มาเบอร์หนึ่งนะครับสำหรับที่ผมพยากรณ์นะฮะแล้วก็ อยากจะบอกว่าเจ้านายคุณก็ได้ถ้าเจ้านายคุณเนี่ยอายุอยู่ราวๆ หกเจ็ดสิบ ปีเนี่ยเจ้านายคุณจะมีเกณฑ์ให้โชคลาภกับคุณด้วยนะครับรวมไปถึงคนไหนเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณถ้าคุณมีลูกค้าอายุเยอะแล้วอยู่ราวๆ หกเจ็ดสิบ ปีเนี่ยหรือเจ็ดสิบปีขึ้นไปได้ยิ่งดีเนี่ยเขาอาจจะมีเกณฑ์ให้โชคกับคุณนะครับคุณลองแกล้งคุยเล่นนะครับว่าเขาเกิด ประจำวันอะไรนะครับก็ลองถามดูเขาอาจจะให้โชคหรือเขามีเลขอยู่ในใจเขาอาจจะให้โชคลาภกับคุณก็ได้แต่ถ้าเกิดคนไหน อยากจะได้กับโชคลาภกับตัวเองก็อย่างที่บอกไปไหว้พ่อแก่ไปไหว้ฤาษี นะครับหรือ ก็ เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าศาลตายายของตัวเองก็ได้หรือรอยแวกถิ่นฐานของตัวเองก็ได้นะครับก็ลองไปสักการะดูหรือไปไหว้ดูอย่างที่บอกไปดวงคุณจะเปิดในเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภอาจจะมีเกณฑ์ มีโชคลาภก้อนโตก็ได้นะครับกับผู้ที่เกิดวันศุกร์นั่นเองนะครับแต่เราต้องมีคุณธรรมมีจรรยาบรรณจริยธรรมก็คือทำดีด้วยก็จะยิ่งได้ดีนั่นเองกับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ เอาละ ผมขอผ่านไป นะครับ เข้าสู่ประจำวันสุดท้ายแล้วนะครับก็คือผู้ที่เกิดวันเสาร์นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับผม ผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะครับอาจจะต้องทำหลายๆอย่างหลายๆด้านงานอาจจะมีหลายจ็อบหลายแบบนะครับมีทั้งงานหลักงานเสริมเข้ามามีความรู้สึกว่า น้อยอกน้อยใจบ้างเพราะว่ามันเงินมันไม่ค่อยเป็นเกาะเป็นกำเท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วคุณจะมีโชคลาภกับ สตรีกับพี่ผู้หญิงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพศสตรีก็คือถ้าคุณ หรือที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะฮะหรือเทพที่เป็นองค์ผู้หญิงนะครับถ้าเราเป็นคนศรัทธาเทพที่เป็นองค์ผู้หญิงก็จะได้โชคลาภด้วยนะครับแล้วให้คุณ ทำบุญกับ แม่ชีก็ได้นะครับทำบุญกับแม่ชีก็ได้หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือก็ได้นะครับก็คือซื้อ ของช่วงปีใหม่ไปให้ของขวัญกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม่คุณก็ได้ผู้ใหญ่ที่เรานับถือก็ได้นะครับหรือเราก็ ไปให้กับผู้ยากไร้ที่เป็นคนแก่ที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะครับกับผู้ที่เกิดวันเสาร์ดวงคุณจะเปิดและจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับตรงนี้ถ้า คุณคุณจะมีโชคลาภเนี่ยถ้าคุณเป็นคนมีเซนส์ในระดับหนึ่งอยู่แล้วเลขที่คุณคิดอยู่ในใจนี่แหละจะให้โชคลาภกับคุณนะครับหรือ ผู้ใหญ่ที่เรานับถือที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเอาอายุเขาดูก็ได้หรือลองคุยเล่นกับเขาเขาชอบเลขอะไรเราก็ลองซื้อตามที่เขาแนะนำมาก็ได้นะครับหรือไม่ก็เทพที่เป็นองค์ผู้หญิงนะครับที่เรานับถือนั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปนะครับแต่ตอนนี้งานคุณจะมาแบบ อ่ามาแบบ กระปิดกระปอยนิดนึงแต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับแต่มันก็ไม่ค่อยเป็นเกาะเป็นกำเท่าไหร่ ตรงนี้จะมีโชคลาภอยู่ราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถือว่าเยอะมากแต่ก็ได้อยู่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีจิตใจเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเป็นคนที่มีความศรัทธาแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีมาตลอดนะครับแล้วก็พยายามนั่งสมาธิบ้างก็จะดีนะครับกับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับเกณฑ์จะอยู่ราวๆสี่สิบกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ที่พยากรณ์ครบทุกวันแล้ว อันอันดับที่ที่หนึ่งเลยก็คือผู้ที่เกิดวันศุกร์นั่นเองอย่างที่บอกไปนะครับแต่ถ้าเกิด อ่อนที่สุดก็คือคนที่เกิดวันจันทร์นะครับผมก็อยากจะบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะครับแต่คนไหนต้องการดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับก็คนไหนตามไม่ทันจริงๆก็ฟังย้อนหลังได้นะครับก็ผมพยากรณ์ครบทุกวันแล้วนะครับแล้วก็ครบทุกประจำวันนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ แล้วนะครับก็คนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังได้นะครับแต่คนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นก็ช่วยแชร์บทความ ในดูดวงในเพจของผมหรือแชร์ไลฟ์สดนี้ก็ได้นะครับแต่ขอให้ไปแชร์ไปตามกลุ่มเกี่ยวกับดูดวงนะครับแล้วจะเป็นการดีสำหรับตัวคุณหรือไม่ก็แชร์ในหน้าวอลตัวเองก็ได้นะครับก็ตรงนี้คุณก็มารับเลขเด็ดเลขเด่นในช่วงของงวดประจำ สุดท้ายของปีนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพ ที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับสุขภาพนะครับแล้วขอให้คุณคิดหวังสิ่งใดขอให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับคิดอะไรไว้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญกันมากๆนะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ขออวยพรนะครับขออวยพรล่วงหน้านะครับขอให้ทุกท่านนะครับ หมดสิ้นปีนี้เข้าปีหน้าขอให้มีแต่เรื่องดีๆในชีวิตนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญกันมากๆนะครับก็ไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขกันมากๆนะครับครับสวัสดีครับ